ปลาทอดกรอบๆเจอน้ำราดเปรี้ยวหวานแบบนี้ข้าวสวยต้องมาด่วนครับ งบน้อยอร่อยพุงขอเสนอ
ปลานิลราดพริกค่ะ
เปรี้ยวหวานนุ่มนะครับครบจบในจานเดียว กินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับ มาดูวัตถุดิบครับ
ปลานิล
เจ็ดร้อยกรัมครับ ขอดเกล็ดควักไส้ล้างทำความสะอาดครับ เครื่องพร้อมแล้วครับจะไปปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำปลานิลไปทอดนะครับ ก่อนนำลงกระทะเราจะใช้จะใช้กระดาษซับนะครับ ซับน้ำตามตัวปลานิลนะครับ เพื่อเวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ ก็ติดเตาตั้งกระทะ เติมน้ำมันลงไปครับ น้ำมันพืช ใช้ในปริมาณที่พอสมควรครับวันนี้ ตอนนี้รอน้ำมันร้อนครับ น้ำมันตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะครับ ปลานิลที่เราเตรียมไว้นำลงเลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ปลานิลเวลาเราทอดอย่าพลิกกลับด้านบ่อยนะครับ ให้เขากรอบทีละด้านเลยนะครับ เพราะถ้าเราพลิกบ่อยหนังเขาจะติดกระทะ แล้วก็จะทำให้ปลานิลเละนะครับ ไม่สวย วิธีง่ายๆนะครับ ว่าปลาที่เราทอดกลับด้านได้หรือยังก็คือหมุนไม่ติดกระทะ ประมาณนี้ครับ ก็กลับด้านได้แล้วครับ ปลานิลกรอบแล้วนะครับ ก็กลับด้านครับ เราจะทอดอีกฝั่งให้เหลืองกรอบเหมือนกับฝั่งนี้นะครับ ใช้เวลาทอดสักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ากรอบทั้งสองด้านหรือยังครับ กรอบเท่ากันทั้งสองด้านแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำปลานิลทอดที่กรอบทั้งสองด้านแล้วนะครับขึ้นไปพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ เปลี่ยนกระทะใบใหม่ครับ เตรียมทำน้ำราดแล้วครับนำน้ำมันที่จากทอดปลาไปสักครู่นะครับสองช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนกระเทียมวันนี้ใช้กระเทียมจีนนะครับหนึ่งหัวครับ สับนะครับ สับพอละเอียด ผัดให้หอมครับ ตามด้วยพริกจินดานะครับ ทั้งเขียวทั้งแดงครับ วันนี้ก็หั่นละเอียดเหมือนกันครับ ใช้แปดเม็ดครับ จากนั้นก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลานะครับครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำเปล่าที่เติมไปสักครู่นี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะครับ น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับ ตอนนี้ก็รอน้ำตาลละลายครับ เราจะเคี่ยวให้น้ำราดนี่เหนียวนะครับ ให้เดือดไปเรื่อยๆครับ ชิมรสดูก่อนครับ ว่าตรงตามที่ต้องการไหมครับ หวานเปรี้ยวเผ็ดนะครับ เติมน้ำปลาอีกเล็กน้อยครับ ตามด้วยความเปรี้ยวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ตอนนี้ก็ได้รสตามที่ต้องการแล้วนะครับ ถือว่าผ่านแล้วครับ เตรียมราดได้เลยครับ จบแล้วนะครับปลานิลราดพริก เมนูง่ายๆครับ ใช้วัตถุดิบใกล้ตัว แต่รสชาติไกลกว่าคำว่าธรรมดาแน่นอนครับก่อนลานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ